สู่การเจาะลึกเรื่องราววิทยาศาสตร์รอบตัวเรานะคะ วันนี้เราจะมาเอ่อคุยกันเรื่องระบบที่น่าทึ่งมากๆที่อยู่ในพืชทุกต้นเลยค่ะ ก็คือระบบท่อลำเลียงของพืชนั่นเอง มาทำความเข้าใจกันค่ะว่าพืชเขาส่งน้ำส่งอาหารที่จำเป็นต่อชีวิตเนี่ยจากรากขึ้นไปยอดหรือจากใบไปส่วนอื่น ๆ ได้ยังไง
ครับผม เป็นกลไกที่เอ่อต้องบอกว่าซับซ้อนแล้วก็มหัศจรรย์มากๆนะครับ เพราะมันเกิดขึ้นตลอดเวลาเลยในพืชทุกชนิดจริง ๆ ตั้งแต่แบบหญ้าเล็กๆ ไปจนถึงต้นไม้ใหญ่ ๆ สูงๆเลย ลองนึกภาพตามนะครับ เหมือนเป็นเครือข่ายท่อจิ๋วๆที่ทำงานสัมพันธ์กันเป๊ะๆเลย
ค่ะสำหรับข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้นะคะ ก็รวบรวมมาจากเอกสารประกอบการสอน บทความวิชาการที่จะช่วยให้เราเข้าใจกลไกสำคัญสำคัญของระบบนี้ค่ะ
ครับ เป้าหมายเราวันนี้ก็คืออยากให้เห็นภาพรวม แล้วก็ลงไปดูรายละเอียดบางอย่างที่มันแบบเฮ้ยน่าสนใจนะ เหมือนเราเข้าไปสำรวจระบบท่อข้างในพืชกันเลยว่า มันทำงานเชื่อมโยงกันยังไงฉลาดแค่ไหนครับ
โอเคค่ะ งั้นเราเริ่มกันเลยนะคะ จุดเริ่มต้นเนี่ยก็ต้องการลำเลียงน้ำซึ่งก็เริ่มที่รากถูกไหมคะ โดยเฉพาะส่วนที่เรียกว่าขนราก ได้ยินว่ามีเยอะมากๆเลย อันนี้เพื่อเพิ่มพื้นที่ผิวสัมผัสดินเหรอคะ
ใช่เลยครับ ขนรากนี่สำคัญมาก มีเยอะจริง ๆ เพื่อเพิ่มพื้นที่ให้ดูดน้ำได้มากที่สุด แล้วการดูดน้ำเนี่ยเขาใช้กระบวนการที่เรียกว่าออสโมซิสครับ หลักการง่ายๆก็คือ น้ำมันจะเคลื่อนที่จากบริเวณที่เอ่อมีน้ำเยอะหรือสารละลายเจือจางกว่า ซึ่งก็คือในดินนะครับ ผ่านเยื่อหุ้มเซลล์เข้าไปในเซลล์ขนราก ซึ่งข้างในเซลล์ขนรากเนี่ยมันจะมีความเข้มข้นของสารละลายสูงกว่า หรือก็คือน้ำน้อยกว่า น้ำมันก็เลยไหลเข้าไปเองตามธรรมชาติ เพื่อให้เกิดความสมดุลครับผม
อ๋อค่ะค่ะเข้าใจหลักการออสโมซิสแล้วค่ะ พอน้ำเข้าเซลล์ขนรากแล้ว มันเดินทางต่อไปยังไงคะ กว่าจะไปถึงท่อลำเลียงหลักที่อยู่ข้างในแกนราก
ครับ พอน้ำเข้าไปแล้วเนี่ย มันมีเส้นทางหลักๆ อยู่สองทางครับ ที่จะเข้าไปถึงท่อลำเลียงน้ำหรือที่เราเรียกว่าไซเลม ทางแรกเรียกว่าอะโพพลาสต์ อันนี้เปรียบเทียบง่ายๆ เหมือนน้ำมันซึมๆ ไปตามเอ่อผนังเซลล์ กับช่องว่างระหว่างเซลล์ไปเรื่อยๆ ไม่ได้ผ่านเข้าไปในตัวเซลล์โดยตรง เหมือนน้ำซึมกำแพงอิฐอะไรแบบนั้นครับ
อืม ค่ะ
ส่วนอีกทางหนึ่งคือซิมพลาสต์ อันนี้น้ำต้องเคลื่อนที่ผ่านเยื่อหุ้มเซลล์ เข้าไปในไซโทพลาซึมของเซลล์หนึ่งก่อน แล้วค่อยเดินทางต่อไปยังเซลล์ข้างๆ ผ่านช่องเล็กๆ ที่เชื่อมกัน ชื่อว่าพลาสโมเดสมาตา เหมือนเดินทะลุห้องต่อๆกันไปครับ
แล้วแบบนี้มันมีเอ่อการคัดกรองอะไรไหมคะ หรือว่าทุกอย่างที่ละลายมากับน้ำก็คือผ่านฉลุยเข้าไปได้หมดเลย
มีครับ มีจุดคัดกรองสำคัญเลย อยู่ที่ชั้นเซลล์ที่ชื่อ endodermis ครับ ชั้นนี้มันจะล้อมรอบแกนกลางรากไว้อีกทีหนึ่ง เซลล์ชั้น endodermis เนี่ย มันจะมีแถบพิเศษเป็นเหมือนไขมัน ชื่อ Casparian strip พันรอบผนังเซลล์ไว้เลย
Casparian strip
ใช่ครับ แถบนี้แหละครับทำหน้าที่เหมือนเอ่อด่านตรวจ หรือซีลกันรั่วซึม มันจะไปบล็อกทางเดินแบบ apoplast หรือทางที่มาตามผนังเซลล์เมื่อกี้ บังคับให้น้ำและแร่ธาตุทั้งหมดเลยนะครับ ต้องผ่านเยื่อหุ้มเซลล์ของ endodermis เข้าไปในเซลล์ให้ได้ก่อน ก็คือเข้าสู่เส้นทางซิมพลาสนั่นเอง
อ๋อ ค่ะค่ะ
ซึ่งตรงนี้แหละครับที่พืชมันฉลาดมาก มันสามารถใช้โปรตีนบนเยื่อหุ้มเซลล์เนี่ยคัดเลือกได้ว่าจะให้แร่ธาตุตัวไหนที่จำเป็นผ่านเข้าไปได้บ้าง ก่อนจะปล่อยเข้าสู่ท่อไซเลมจริง ๆ ซึ่งตัวท่อไซเลมเองเนี่ยเป็นเซลล์ที่ตายแล้วนะครับทำหน้าที่เหมือนท่อส่งน้ำกลวงๆเลย
โห เข้าใจแล้วค่ะ เหมือนมีประตูคัดกรองสารสำคัญก่อนเข้าสู่ระบบท่อหลักเลยนะคะ ทีนี้พอสารละลายน้ำแร่ธาตุเข้าไปในไซเลมที่รากแล้ว แต่ต้นไม้บางต้นนี่สูงมาก สิบ เมตร ยี่สิบ เมตรก็มี แล้วน้ำมันขึ้นไปถึงยอดได้ยังไงคะ ต้องใช้แรงเยอะมากๆเลยสิคะเนี่ย
คำถามดีมากเลยครับ อันนี้เป็นประเด็นสำคัญเลย มีแรงหลักๆ อยู่ สาม แรงครับ ที่ทำงานร่วมกันเพื่อส่งน้ำขึ้นไปสู้กับแรงโน้มถ่วงโลก แรงแรกคือแรงดันราก root pressure ครับ อันนี้เกิดจากที่น้ำมันออสโมซิสเข้ารากเรื่อยๆ โดยเฉพาะตอนกลางคืนที่พืชไม่ค่อยคายน้ำ มันก็จะเกิดแรงดันสะสม ดันน้ำในท่อไซเลมขึ้นไปได้นิดหน่อย อาจจะสักเมตร สอง เมตร
อ๋อ ที่เราเห็นเป็นหยดน้ำตามขอบใบตอนเช้าๆ หรือเปล่าคะ
ใช่เลยครับ ใช่เลย ปรากฏการณ์นั้นเรียกว่า guttation เกิดจากแรงดันรากนี่แหละ แต่แรงแค่นี้เอ่อไม่พอส่งน้ำขึ้นต้นไม้สูงๆหรอกครับ โดยเฉพาะตอนกลางวันหรืออากาศแห้งๆ แรงที่ สอง คือแรง capillary อันนี้เป็นเรื่องทางฟิสิกส์นิดหน่อยครับ คือท่อไซเลมเนี่ยมันมีขนาดเล็กมากๆ เล็กจิ๋วเลย พอมันเล็กมากๆ น้ำก็สามารถเคลื่อนที่สูงขึ้นในท่อแคบๆนี้ได้เองในระดับหนึ่ง เพราะมีแรงยึดเหนี่ยวสองอย่างช่วย อย่างแรกคือ cohesion คือแรงดึงดูดระหว่างโมเลกุลของน้ำด้วยกันเองทำให้น้ำมันเกาะกันเป็นสายได้
ค่ะ
และอีกแรงคือ adhesion อันนี้เป็นแรงยึดติดระหว่างโมเลกุลน้ำกับผนังท่อไซเลม ช่วยดึงน้ำให้เกาะกับผนังท่อปีนขึ้นไปได้
อืมอืมงั้นก็แปลว่าแรงดันรากกับแรงแคปิลลารีนี่เหมือนเป็นแรงช่วยเสริมเสริม แต่ยังไม่ใช่แรงหลักสำหรับต้นไม้สูงๆสินะคะ
ถูกต้องครับ มาถึงพระเอกตัวจริงเลยดีกว่า ซึ่งเป็นแรงขับเคลื่อนหลักจริง ๆ นั่นคือแรงดึงจากการคายน้ำ transpiration pull ตรงนี้เป็นนกลไกที่ ผมว่ามันสุดยอดมากครับ เริ่มต้นที่ใบพืชเลย พืชเนี่ยมันต้องมีการสูญเสียน้ำในรูปของไอน้ำออกไปทางรูเล็กๆ ที่ผิวใบ ที่เรียกว่าปากใบ stomata กระบวนการนี้คือการคายน้ำ
ค่ะ การคายน้ำ
ซึ่งการคายน้ำเนี่ยแม้จะดูเหมือนเสียน้ำไปเปล่าๆ แต่จริง ๆจำเป็นมากต่อการแลกเปลี่ยนก๊าซแล้วก็การดึงน้ำนี่แหละครับเพราะพอน้ำระเหยออกจากใบไป มันก็เกิดแรงดึงน้ำจากท่อไซเลมในใบขึ้นมาทดแทน แล้วด้วยแรง cohesion ที่บอกว่าน้ำมันเกาะกันเป็นสาย แรงดึงนี้มันก็จะถูกส่งท่อต่อไปยังโมเลกุลน้ำถัดๆ ไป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 ลงไปเรื่อยๆ ตลอดความยาวของท่อไซเลมนะครับ ดึงสายน้ำทั้งสายตั้งแต่รากขึ้นไปสู่ยอดได้อย่างมีประสิทธิภาพมากๆ เหมือนเราดึงเชือกเส้นยาวๆ ออกจากบ่อน้ำเลยครับ
โห เป็นระบบที่ฉลาดมากเลยนะคะ คือใช้การระเหยน้ำที่ใบเป็นเหมือนเครื่องยนต์หลักในการดึงน้ำทั้งสายขึ้นมาเลย สุดยอดจริง ๆ แต่ว่าถ้าวันไหนอากาศร้อนมากๆ พืชคายน้ำเยอะๆ แรงดึงมันจะมากไปจนเกิดปัญหาได้ไหมคะ แบบว่าดึงแรงไปจนท่อแตกหรือเออสายน้ำขาดอะไรแบบนี้
เป็นไปได้ครับ ถามได้ดีเลย ถ้าอัตราการคายน้ำมันสูงมากๆจริง ๆ เช่น วันที่อากาศร้อนจัด แห้งแล้งลมแรง แรงดึงมหาศาลในท่อไซเลมเนี่ย อาจจะทำให้สายน้ำมันขาดตอนได้ครับ เกิดเป็นฟองอากาศ air bubble หรือ cavitation ขึ้นมาในท่อ
เอ้า แล้วฟองอากาศนี่อันตรายไหมคะ
อันตรายครับ มันจะไปขัดขวางการลำเลียงน้ำต่อเหมือนมีอากาศเข้าไปในสายน้ำเกลือที่เราให้คนไข้นะครับทำให้น้ำส่งไปไม่ถึงส่วนบน พืชอาจจะเหี่ยวหรือตายได้เลยถ้าเป็นเยอะๆ แต่พืชก็มีกลไกป้องกันหรือแก้ไขบ้างนะครับ เช่นแรงดันรากที่เกิดตอนกลางคืน อาจจะพอช่วยดันน้ำลดขนาดหรือกำจัดฟองอากาศเล็กๆ พวกนี้ได้บ้าง หรือบางทีก็สร้างทางลำเลียงใหม่ครับ
อ๋อ ค่ะ เข้าใจแล้วค่ะ ทีนี้นอกจากน้ำแล้วนะคะ พืชก็ยังต้องการเอ่ออาหารเสริมหรือแร่ธาตุต่างๆ เพื่อการเจริญเติบโตด้วย นี่ก็เป็นเหตุผลที่เราต้องใส่ปุ๋ยให้ต้นไม้กันใช่ไหมคะ แล้วแร่ธาตุเหล่านี้มันเข้าสู่รากได้ยังไงคะ ในเมื่อเมื่อกี้เราก็คุยกันว่าบางทีในดินมันอาจจะเข้มข้นน้อยกว่าในรากซะอีก
คำถามสำคัญเลยครับ ถูกต้องครับ แร่ธาตุส่วนใหญ่ในดินเนี่ยมักจะมีความเข้มข้นต่ำกว่าในเซลล์รากจริง ๆ การแพร่ธรรมดาธรรมดาแบบนั้นเนี่ยมันก็เลยเกิดได้ยากหรืออาจจะแพร่ออกไปด้วยซ้ำ พืชก็เลยต้องใช้กลไกพิเศษครับ เรียกว่าการลำเลียงแบบใช้พลังงาน active transport
ใช้พลังงาน
ใช่ครับ เซลล์รากต้องใช้พลังงานที่ได้จากการหายใจของเซลล์เอง ก็คือ เอ ที พี นะครับ ไปขับเคลื่อนโปรตีนพิเศษบนเยื่อหุ้มเซลล์ขนราก โปรตีนพวกนี้ทำหน้าที่เหมือนปั๊ม หรือตัวพา คอยจับแร่ธาตุจากดินแล้วก็ปั๊ม หรือพาเข้าไปในเซลล์ แม้ว่าจะต้องพาไปในทิศทางที่สวนทางกับความเข้มข้นก็ตาม
อ๋อ อ คือต้องลงทุนใช้พลังงานเพื่อดูดซับเข้ามา
ใช่ครับ พอแร่ธาตุเข้ามาในเซลล์รากได้แล้ว ก็จะถูกลำเลียงต่อไปพร้อมๆ กับน้ำในกระแสของไซเลม หลังจากที่ผ่านด่านคัดกรองที่ชั้น endodermis ที่เราคุยกันไปแล้วนั่นแหละครับ
ค่ะ แล้วแร่ธาตุที่จำเป็นต่อพืชมากๆ นี่ มันมีเยอะไหมคะ ตัวหลักๆ ที่สำคัญสำคัญมีอะไรบ้างคะ
ครับ นักวิทยาศาสตร์เขาแบ่งเป็น สอง กลุ่มใหญ่ ๆ ตามปริมาณที่พืชต้องการครับผม กลุ่มแรกคือธาตุอาหารหลัก macronutrients พวกนี้พืชต้องการในปริมาณที่ค่อนข้างมาก อีกกลุ่มคือธาตุอาหารรอง micronutrients ต้องการน้อยกว่า แต่ก็ขาดไม่ได้นะครับสำคัญเหมือนกัน
ค่ะ แล้วธาตุอาหารหลักนี่มีอะไรบ้างคะ ที่แบบสำคัญมากๆเลย
ธาตุอาหารหลักมี เก้า ธาตุครับ แต่ที่สำคัญมาก ๆ แล้วก็มักจะต้องให้เพิ่มในรูปปุ๋ยบ่อยๆ ก็คือ N P K
N P K ที่เราเห็นตามกระสอบปุ๋ย
ใช่เลยครับ N ก็คือไนโตรเจน อันนี้สำคัญสุด ๆ สำหรับการเติบโตเลย เป็นส่วนประกอบของทั้งคลอโรฟิลล์โปรตีน กรดนิวคลีอิก ดี เอ็น เอ อาร์ เอ็น เอ ช่วยให้ใบเขียวสังเคราะห์แสงดี ลำต้นโตไว P คือฟอสฟอรัส